สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชม Civic นางฟ้าตัวพิเศษนะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ ออโต้มือเดียวป้ายแดงตัวท็อปสุดนะครับ ปี สองพันแปด จดปี สองพันเก้า ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่เคยชนเลยครับ คันนี้ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ล้อแม็กพิเศษสำหรับรุ่นนี้นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อป Navigator โรงงานนะครับ นางฟ้าตัวพิเศษนะครับ Honda Civic สองจุดศูนย์ ออโต้นะครับ เครื่อง สองพัน นะครับ คันนี้สภาพสวยเป็นของแรสำหรับสาย H นะครับ ใครที่สนใจนะครับนี่เลยครับ มาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหาใช้งานนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน ห้าพัน ต้นๆ ผ่อนได้ หก ปีนะครับ เป็นตัวพิเศษมือเดียวป้ายแดง ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ดูแลศูนย์จนปัจจุบันนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบแอร์ออโต้นะครับ เกียร์เปลี่ยนที่พวงมาลัยได้นะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ไม่เคยชนนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ เป็นสายแลสายสะสมตัวนี้น่าสนใจมากๆครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันคันนี้ดิสเบรกสี่ล้อ ระบบแอร์ออโต้นะครับ ปรับอัตโนมัติได้เลยครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์แท้แน่นอนไม่มีกอไม่มีหมกนะครับ เกียร์เปลี่ยนที่พวงมาลัยได้เลยครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้ เครื่อง สองจุดศูนย์ จากโรงงานนะครับ คันนี้ถือเป็นตัวพิเศษนะครับ เป็น Navigator โรงงานนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ใช้งานนะครับ ตัวแรงสำหรับ Honda Civic นะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ ไฟท้ายแปดเหลี่ยม ภายในยังสวยสดมากๆนะครับ ดูแลศูนย์จนปัจจุบันนะครับ เจ้าของเดิมเป็นคุณผู้หญิงใช้งานนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพัน ต้นๆนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาท ผ่อนได้ หก ปีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับสภาพสวยเกรด A เลยครับ คันนี้มีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ด้วยครับ นี่เลยครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถโดยรวมสวยนะครับ เป็นตัวพิเศษตัวหายากนี่นะครับ ใครที่อยู่สาย Honda นะครับ จัดไปครับ สองจุดศูนย์ แรงแน่นอนนะครับ แล้วก็อัตราการกินน้ำมันก็จะพอประมาณนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบและกำลังหาอยู่บอกเลยว่าถูกใจแน่นอน รถโดยรวมสวยนะครับ แรงทนใช้ง่ายดูแลสบายนะครับนี่เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้ Honda Civic FD นางฟ้านะครับ FD นะครับ FD Dog นะครับ ก็ลองชมและหาข้อมูลได้นะครับ สำหรับใครที่เล่น Honda นะครับ สายนี้รู้กันแน่นอนนะครับ ลายแม็กจะเป็นพิเศษสำหรับรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ จะไม่มีในรุ่นอื่นนะครับ ก็ลองชมดูได้นะครับ คันนี้ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ Honda Civic สองจุดศูนย์ Auto มือเดียวป้ายแดงนะครับ ลองพิจารณานะครับ สำหรับคนที่ชอบฝากไว้ด้วยนะครับ อยู่ที่มินบุรี มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยรถดีคัดเช็คเรียบร้อย สมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับ ส่วนหน้าที่การคัดรถเป็นหน้าที่ของเราครับ เราคัดและเช็คมาให้นะครับ การันตีเลยครับว่าเป็นมือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนแล้วก็ไม่แท้ครับ รถโดยรวมสวยครบจบแน่นอนนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ อยู่ที่มินบุรีครับ จัดส่งทั่วไทย สองจุดศูนย์ ออโต้นะครับ เกียร์เปลี่ยนที่พวงมาลัยได้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็กแล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ตัวแรงเอาดิสเบรกไปสี่ล้อครับ ปลอดภัยแน่นอน ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้ครับ ไม่ห่วงครับ จัดไปครับสภาพ